วิธีประกอบรถแบตเตอรี่ LN 1661 โดยร้านบรบือทอยค่ะ
จะมีแหวนทั้งหมด3ตัวนะครับ ใช้ล้อหน้าก่อน ปุ่มดำๆเรากดนะครับ กดแล้วดันเข้า ใส่แหวนด้วยนะครับล้อหลัง กดปุ่มดำเหมือนเดิม ดันเข้า ด้านขวามือจะมีแหวน1ตัวนะครับ เราจะใส่แต่ล้อหน้า กดแล้วก็ดันเข้าเหมือนเดิมครับ ล้อหลังไม่ต้องใส่แหวนนะครับ ข้างขวามือ กดดันเข้า ใส่พวงมาลัยนะครับ มีอะไร ล็อกอยู่ของมัน กดตรงนี้ ดันสายขึ้นบนครับ ยกด้านหน้าขึ้น จะมาดู ตัวนี้นะครับ ที่มันดูดออกมาครับดันให้มันเข้าล็อก ดันมันเข้าเลย ดันตัวนี้ลง จะมีน็อตตัวนี้นะครับ ตัวยาว เข้ารูนี้ ตรงรูนะแล้วดันเข้า มีตัวนี้หนึ่งตัวครับ มันจะสวมเข้าตัวนี้ นี่ครับ ใช้ไขควงนะครับ ขันให้ตึงมือนะ ไม่ต้องแน่นครับ ให้พอตึงๆ ตรงนี้เอาลงล็อกนะครับตรงนี้ มีล็อกของมันตรงนี้ 1 2 3 4นะครับ นี่ใส่ข้างหลังครับตรงนี้ ดันให้ลงล็อกนะครับ ท่อไอเสียด้านหลัง อยู่ตรงนี้ ให้ล็อก ตอนจัดส่งเราจะถอดขั้วแบตทุกคันนะครับที่ส่งให้ลูกค้าเพื่อความปลอดภัย ให้ลูกค้าเสียบเข้านะครับสีแดง ใส่เบาะเหมือนเดิมนะครับ มีน็อตอยู่ข้าง2ตัว ให้ตึงนะครับ ตรงนี้ที่ล็อกเด็กนะครับ ขัดนิรภัย ตัวนี้บังคับได้นะครับ จะใช้ถ่าน 3E นะครับกันตัวนี้ออก ตัวนี้เป็นปุ่มเปิดนะครับ เปิดรถครับ เปิดขึ้นจะมีเสียงเพลง ตัวนี้เป็นเสียงแตรนะครับ จะเป็นเสียงเพลงต่างๆ
What does the fox say? Running around like a little sha la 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 lo. Come everybody, come.
Und auf den Wiesen hüpfen die Häschen wieder, die großen Ohren wippen fröhlich zum Beat.
ทีนี้ไฟท้ายจะติดนะกระพริบทั้งสองข้างนะครับ
It's Bunny Party, alle Kinder und nieder und alle Häschen singen laut dieses Lied.
เราจะมา
Und auf den Wiesen hüpfen die Häschen wieder, die großen
สาธิตการใช้รีโมทนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเดินหน้านะครับ ปุ่มด้านขวาซ้ายมือนะครับ ข้างบนจะเป็นตัวเดินหน้า ตัวนี้เป็นปุ่มด้านล่างเป็นปุ่มถอยหลังนะครับ ตรงนี้จะเป็นเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงนี้เลี้ยวขวาครับ ตรงนี้เลี้ยวซ้าย เดินหน้าเลี้ยวซ้ายครับ ถอยหลังเลี้ยวขวา ตัวนี้จะเป็นเดินหน้าถอยหลังนะครับ ของจะใช้ คันเร่งคนนี้นะครับ ตัวนี้เดินหน้า ตัวนี้จะถอยหลังนะครับ กดลง มีสายชาร์จนะครับ ตัวนี้เสียบตรงนี้นะครับที่ชาร์จแบต ตรงนี้ ถ้าเสียบสายชาร์จไฟจะดับทั้งหมดนะครับ ไฟจะไม่ติด ตัวนี้จะเป็นคู่มือไปให้ดูนะครับ คู่มือ